ครับวันนี้ผมพา ไปดูเกษตรกรทำสวนนะครับ การทำสวนนี้ พื้นที่แปลงเหล่านี้เคยปลูกแตงโมถั่วพุ่มถั่วเขียวถั่วลิสงข้าวโพดมาเยอะแล้วนะครับ พื้นที่ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เห็นการปลูกกล้วยอยู่ในขณะนี้ ได้ปลูกพืชหลายชนิดที่ผ่านมา ที่ เราเห็นกันอยู่นี้ก็เป็นกล้วยนะครับ เป็นกล้วยที่ส่งออก มีตลาดรองรับ ถ้าหากว่าการปลูกไม่มีตลาดรองรับเนี่ยก็รู้สึกว่า จะเจ๊งอย่างเดียวนะครับ อันนี้มีตลาดรองรับมีห้างดังอ่ะ มีห้างดังๆอ่ะครับ ก็ไม่อยากจะพูดถึงเนาะ ทำให้ มีรายได้ในส่วนนี้นะครับ อันนี้ที่ชาวสวนเขาทำอยู่นี้ก็คือไม้ค้ำต้นกล้วย เพื่อ ไม่ให้มันล้มลงไม่ให้หักลงนะครับ ที่มัดอยู่นั้นน่ะก็เป็นไม้รวกเป็นเชือกมัดไม้รวกกับต้นกล้วย ก็ไม้รวกนี่ต้องฝังดินนะครับ ถ้าไม่ฝังดินไม่ยึดแน่นพอ ต้องฝังดินให้มันยึดแน่น แล้วก็มัดต้นกล้วยกับไม้รวกอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้การทรงตัวของต้นกล้วยดี เวลาลมพัดลมเพเข้ามาก็ทำให้ คงทนได้นะครับ ก็คงให้ ความแข็งแรงกับต้นกล้วย เห็นต้นกล้วยไหมครับ ที่ใบ ฉีกๆนั่นนะครับ เหมือนกับใบต้นมะพร้าวอย่างนั้นนะใบมะพร้าวอย่างนั้นนะครับ อันนั้นคือลมพัด แต่ก็ดีนะ ถ้า ไม่ทำอย่างนี้นะครับ ก็ ล้มหมด ถ้าลมพัดมาทีเดียวเนี่ยลม แรงๆเนี่ยครับ เสร็จหมดเลย ล้มเป็นระเนระนาดเลย แต่นี่ก็ยังดี เพราะว่า เป็นชายแดน ติดกับพม่านะครับ ก็มีภูเขากั้นอยู่ ก็ทำให้ลมพัดมาทางเหนือที่แรงๆนั้น ก็ทำให้อ่อนตัวลงได้ ก็เป็นโชคดีของชาวสวนนะครับ อันนี้การมัดอย่างนี้ครับ มีเชือกมัดด้วย เชือกมัดนี่ก็ม้วนหนึ่งประมาณ60 บาท ไม้ ท่อนที่ทำค้ำกล้วยเนี่ย ต้นกล้วยเนี่ยก็10 กว่าบาทนะครับ ประมาณ 11-12 บาทประมาณนั้นนะครับ ที่เราเห็น เป็นร่องเป็นร่องเนี่ยนะครับ มีเส้นยาวๆตรงนั้นนะเห็นไหมเห็นไหมน่ะนั่นคือท่อน้ำที่ชาวสวนเขา เอาน้ำเข้ามาเลี้ยงต้นกล้วยนะครับเลี้ยงต้นกล้วยต้นกล้วยนะเขาจะ ปลูก ระยะไม่ห่างเกินไปนะครับประมาณสัก ชาวสวนเขาบอกว่าเขานับ3ก้าวแค่นั้นเองก็ประมาณเม็ดครึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับ ห่างกันแค่นั้นก็เอาไว้3หน่อ หน่อกล้วยนะครับเอาไว้3หน่อด้วยกัน ก็ เอาไว้2หน่อไว้2หน่อไว้2หน่อเพื่อ จะทดแทนต้นกล้วยที่ เรา เอาเครือมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ มีข้อสำคัญอยู่นะอย่างหนึ่งถ้าหากว่า อย่าเอาหน่อไปตอนที่เรายังไม่ได้ เอา กล้วยไปนะครับยังไม่ได้เอาเครือ ที่สวยๆงามๆเอาไปตัดไปทำ จะส่งนั้นนะครับ ในอย่างเงี้ยครับขณะที่ยังมีลูกอยู่ห้ามเอา หน่อกล้วย นะครับไม่งั้นหน่อกล้วยที่เอาไปนะมันเป็นการทำลายดินด้วยก็ทำให้การดูดซึมไม่ดีนะครับการดูดซึมที่จะไปเลี้ยงกล้วยนะไม่สวยไม่งามกล้วยจะไม่สวยไม่งามเลยก็ทำให้กล้วยนั้นอ่ะ ลดประสิทธิภาพลงขายได้ไหมแต่ก็ขายได้แต่ มันลดจำนวนลูกลงนะครับมันลดจำนวนลูกลงเยอะเลย นี่ ที่เห็นปลีอย่างเงี้ยนะครับเห็นปลีอย่างเงี้ยเขาในลักษณะนี้เขาจะต้องตัดแล้วครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะไป สัมภาษณ์และขอความรู้เกี่ยวกับการตัดปลีนี่นะครับว่าเราควรจะตัดปลีช่วงไหน แล้วก็ตัดปลีในระยะ ห่างเท่าไหร่ ได้ไหมขนาดนี้อย่างนี้ได้ไหมนะครับอย่างนี้พอจะตัดได้ไหมหรือว่าปล่อยลงไป นะครับ แต่ชาวสวนบอกว่าถ้าหากว่าเรา ไม่ตัดแต่อันนี้ตัดแล้วนะครับแต่ถ้าเราไม่ตัดเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับ การ อาหารที่จะต้องไปเลี้ยงปลีเลี้ยงอะไรเนี่ยก็ทำให้กล้วยมันไม่สมบูรณ์นะครับไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นต้องตัดปลีทิ้งจะ ไม่ให้ อาหารอะไรไปหล่อเลี้ยงต่อไปก็เป็นการตัดวงจรด้านล่างนะครับเพื่ออาหารจะได้สมบูรณ์ในกล้วยที่มีอยู่ข้างบน การ มัดอย่างเงี้ยนะครับก็ เราจะเห็นว่ามันจะค้ำ ยันต้นกล้วยได้ดี ลมแรงมาก็โอเคนะครับ อย่างนี้ก็ในช่วง อย่างนี้ก็น่าจะยังจะตัดไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะมี รายละเอียดเกี่ยวกับการตัดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวชาวสวนเขาจะแนะนำให้นะครับ เขาจะทำเป็นร่องเป็นร่องอย่างเงี้ยนะครับร่องสวยเห็นไหมเห็นไหมไปนู่นเลยตะกี้เนี่ยอย่างตะกี้เนี่ยดูที่ใบต้นกล้วยโดนลมพัดนะครับเป็นเหมือนกับ ใบอะไรสักอย่างหนึ่งคล้ายๆกับใบ มะพร้าวใบ ประเภทพวกปาล์มพวกอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นไหมไม่ใช่นะครับนะเห็นด้านตรงโน้นนะครับนะเพราะว่าถูกลมพัด การตัด กล้วยก็เหมือนกันการตัดใบ อยู่ ติดเครือก็เหมือนกันเขามี ความสำคัญให้ความสำคัญกับ กล้วยในเครือที่มีอยู่นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ จะไปถามผู้ปลูกกล้วยเขาดูว่าเขาทำยังไงกันนะครับ เดี๋ยวนี้อันนี้อย่างเงี้ยกล้วยสวยๆนะเขาปลูกกล้วยเอาไปส่งห้างส่ง ที่ เราเคยไหม ที่เราไปในห้างกล้วยสวยๆอย่างนั้นนะครับอันนี้แหละเรานี่แหละกล้วยเรานี่แหละนำส่งห้างนะครับ ก็ ลูกหนึ่งผลหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่อะครับ แค่ ชาวสวนเขาปลูก แต่มีคนมารับซื้อมาตัดนะครับมาตัดมาล้างมาคัดมานับทำอะไรเหล่านี้เป็นเรื่องของคนซื้อทั้งหมด ชาวสวนเพียงแต่ปลูก แล้วก็ให้ ดูแล ต้นกล้วยให้ดีก็แค่นั้นไม่ให้ เป็น โรคหรือว่าได้น้ำให้สมบูรณ์กับต้นกล้วยนะครับมีปุ๋ยด้วย มีปุ๋ยอยู่ต้นกล้วยนี่มีปุ๋ยอยู่ ใช้ด้านล่างนะครับหว่านด้านล่าง อันนี้เป็นที่อยู่ของ คนปลูกต้นกล้วยเวลากินข้าวกินนะเวลาพักผ่อนอาจจะมานอนหลับสักนิดหนึ่งก็ได้อันนี้ทางออกนู้นนะไปสู่ถนน ก็ใกล้ๆกับชายแดนนะครับมีแม่น้ำกกอยู่ด้วยใกล้ๆนี้นะครับมันเป็น บ้านหมู่ 3 ท่าตอนตำบลแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับการปลูกกล้วยนี้ ก็ เป็นการทดลองของ คุณสุภโชคเขาเองนะครับที่นำกล้วยมาปลูกที่นี่ก็ทำให้มีรายได้มากขึ้นกว่าที่อาชีพอื่นๆที่เคยทำมานะครับ อันนี้ก็มาดูด้านนี้ก็มัน จะเป็นกล้วยนี่ก็เกือบแล้วมั้งนะก็เกือบแล้วมั้งครับอันนี้ก็เหมือนดูว่าจะสักอาทิตย์2อาทิตย์หรืออะไรเหล่านี้นะครับแต่ว่าการปลูกการทำกล้วยเนี่ยถ้าหากว่ามันตกลูกอย่างนี้แล้วนะครับเขาจะรู้ว่า ควรจะตัดเมื่อไหร่ วัดที่ท่าน เห็นอยู่บนเขาโน้นนะครับ ไกลลิบๆเนาะนั่นคือวัดท่าตอนพระอารามหลวง ต่อไปคลิปต่อไปผมจะพาท่านไปชมกันแล้วกันนะครับ ส่วน วันนี้ก็ขอแค่สวนกล้วยไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปพบผู้ ปลูกสวนกล้วยฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับ เรื่องการปลูกกล้วย มีผลกำไร ยังไงบ้างนะครับการตัดปลีการ ทำสวนกล้วยยังไง เดี๋ยวติดตามไปนะครับ ดูอันนี้ไปแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ ดูวิวทิวทัศน์ไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปฟังความคิดเห็นของคนปลูกสวนกล้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง รายได้เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง เกี่ยวกับการ พืชผลการเก็บเกี่ยวนะครับ ว่า ได้ผล กำไรเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะไป สัมภาษณ์กันนะครับ เอาละครับ วันนี้เราไปเลยครับไปเลยไปเลย